หลังจากล้าง ก็เอี่ยมหน่อย ออกไปเดิน ออกไปหาเดิน อู้ฝนจะตกแล้วทุกคน ฝนจะตกแล้ว พาเดินข้างบ้าน ฝนจะตก ลมพัดเย็นมาก ลมพัดดี ทางเดิน ทางเดิน ข้างกำแพง ข้างกำแพง ไม่ได้มาเดินนาน นก ออกกำลังกาย แป๊บ เดินข้างกำแพงทุกคน ชมนก ชมไม้ นอนอยู่แต่ในบ้านไม่ไหว ต้นไม้ก็สวยดี นี่คือทางด่วนนะ ข้างบนนี่คือทางด่วน ออกมาข้างนอกก็หนวกหู นี่ก็อีกซอย ซอยนี้ก็ทะลุทะลุ เขาซ่อมอะไรตกกระจายหมดนี่ทุกคน เอ้ย ไอ้ขาวๆ เนาะซูมไม่ได้ เขาซ่อมอะไรอยู่ใต้ทางด่วนเราตกใจหมดเลยเรานึกว่าตัวอะไร เขาเห็นถ่ายไปละ กลับบ้านละ ชมวิว กินลมเย็นๆค่ะ ไม่มีแดด พาเลาะข้างบ้านข้างช่อง สูดอากาศ อยู่แต่ในบ้าน ถ้าออกมานอกบ้านก็ร้อนทุกคน ต้องออกมาเดินตรงนี้อ่ะ โดนลม โดนลมแล้วเย็นสบาย มันฝนจะตกนะ เมฆดำเลย สงสัยไม่รอดแน่เลย เพราะวันนี้ร้อนมาก อ่ะ มีบุคคล ผู้ชายปากซอยมาเดิน เดิน เขาเดินหน้าบ้าน เราก็เดินข้างบ้าน ลมเย็นเย็นทุกคน ลมเย็นมาก ฝนก็จะมา แต่ตอนนี้ลมเย็นดิ ไม่อยากเข้าบ้านเลยตอนนี้ ถ้าตอนเย็นกับตอนเช้าอากาศดี โอ้ยลมเย็นเย็น ลมพัดเย็นมาก สงสัยจะตกแรง ดูแล้ว